สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับ แดดร่มลมตกครับ แดดร่มลมตกครับนี่ อยู่ข้างล่างเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทีมงานสาวน้อยก็มาอีกนะครับ เต็มแล้วบัดนี้ จากทางไหนเป็นทางใดล่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไปนู่นเหรอวันนี้
ฮะ
ไม่ได้ไประยองเหรอ
ไม่ได้ไปผมมาเอาของก็เลยออกมาก่อน
ผมก็เห็นวิ่งผ่านอยู่ใช่ไหม
แม่นคอยแซงจะว่าอยู่เออ
เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าผมผมอ่านด้วยเอ้าเนี่ยรถยายลายแซงมาว่าโอเคครับผม
เออ น้องคนเกษตรวิสัย งานแข่งเรือบ้านน้อย นี่บ่หม้องนอน สุดยอดอีหลี งานแข่งเรือบ้านน้อย โอ้แม่ใหญ่แสง
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
พู้นน่ะปุ้ย
ยำแซ่บๆ
ยำแซ่บยำแซ่บ ไม้ละสิบไม้ละสิบมีฮอดส้มผัก
ค่ะ
มื้ออื่นวง
ขายสุอย่างนะแม่ค่ะ
มื้ออื่นวงนั่นก็เข้ามา
มื้อน่ะติจ้ะ
แม่น
โอ้ย เป็นบุญเป็นกุศล
วันนี้เลิกตีหนึ่ง
เป็นบุญเป็นกุศลมาพ่อให้ได้
หาได้สิบแน่เนาะ
นั่นเด้ <laughs>
ส้มผัก
มามาต่อลมหายใจให้แม่ค่ะนำเด้
เสียดายยายบูดบ่อยู่ว่ะ
ฮะ
แม่นอยู่ซื้อไปกินกับยายบูด
โอ้เราบ่อยู่ติเราไปไส
ไปอยู่ขอนแก่นกับซ้อ
โอ้ว่าแล้ว
เขาขนไปหมดแล้ว
เตี้ย
เออ
เอาอยู่นี่บ่มีไผติจ้ะ
เมียแป๋ว แป๋วคุม รถคันนี้ก็ซื้อมาให้ อั่น หนูเกาะเล่นบ่หนูเนี่ย โอ้โห รถคันนี้คือมีแต่นกซะนะ งานแข่ง อ้อยสวัสดีครับ บ่
อ่าบ่มีแนวล้างถ้วยล้างหม้อ
เพิ่นเฮ็ดหยังไว้กินนี่
จักได้หมดแล้ว
อืม
บ่มีผู้ตื่นรุ่นบ่ได้กิน
เด็กน้อยนอนแล้วนี่เนาะ มะนางมะนาว บรรยากาศสดๆนะครับ วันพักผ่อน วันพักผ่อน สาวน้อยลำเพลินโชว์ ซื้อเลขตัวใดน้อมื้ออื่น แม่แสงซื้อเลขตัวใดมื้ออื่น
โอ้ย อันเขาบอกให้ซื้อเจ็ดศูนย์ไปหั่น
อะไรนี่ อะไรนี่
ใส่บักน้ำเต้าจ้ะ
อืม มาขายบ่นี่
แม่นจ้ะ
ขายซุอย่างอีหลีวะ หมากน้ำเต้า
ขายฟรีอ่ะ
มื้ออื่นจะมาโลดช่วง เขาออกมาจากพู้นตีหนึ่ง ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงฮอดละ
จ้ะ รักมาก
เลาะโดมยามค่ำค่ำ ครับเหล็ก นี่รถมันต้องรถใหม่ๆจั่งซี้ขนเหล็ก ต้องรถใหม่ๆแบบนี้มันจวดจาดฟาดบึ้ม มีแต่คันใหม่ๆนะครับลำเพลินโชว์ สุดยอดมากเลย คันนี้ก็ใหม่ ค่ำแล้วครับ เลาะโดมยามแลงๆครับ บรรยากาศครับ โอ้ ตะเว็นตกดิน โอ้ย อย่าล้างมันดีหลายเถาะ มันสิคาม มันสิคาม เจอกัน อ้อ ทะเบียนรถคันนี้ก็แปดแปดหกห้ามอเตอร์ไซค์นี่ สุดยอดเลย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ